มายกุลณัฐ ศรีสมประสงค์ค่ะ
นางสาวกุลณัฐ ศรีสมประสงค์
จบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรตินิยมอันดับ 2 นะคะ เกรดเฉลี่ย 3.59 ค่ะ เรียนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ คิดโชว์ออกแบบการแสดงค่ะ แต่ว่าจบมาแล้วสนใจงานด้านเบื้องหลังค่ะ เป็นตัดต่อวิดีโอ Creative Director หรือว่าดูแลนักแสดง Organizer Event ต่างๆ ค่ะ เวลาว่างของไม้นะคะ ก็จะออกไปถ่ายรูปออกไปเที่ยวค่ะ รู้สึกว่าการได้ออกเดินทางเนี่ยมันทำให้เราได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ก็จะมีทำคลิปใน Mymy Story ค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องของวิดีโอตัดต่อวิดีโอของชมรมสิงห์ยิมนาสติกค่ะ แอบกระซิบเบาๆว่าเป็นครูสอนยิมนาสติกด้วยนะ มายเป็นคนร่าเริงนะคะ แล้วก็พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
อาจจะจบไม่ตรงสายนะคะ แต่ว่าถ้าได้รับโอกาสเนี่ยมายก็จะทำมันอย่างเต็มที่เลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เข้ามา